สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเศรษฐินีมานาวานิชเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสริธรพสินเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะจะมาแนะนำวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระ คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุขค่ะ วิทยาลัยของเรานะคะได้มีวิวัฒนาการมาจากโรงเรียนผดุงครรภ์แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ
ค่ะซึ่งมีชื่อเดิมว่าโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยวชิระนะคะและได้ย้ายสถาบันนะคะมาตั้งอยู่ในรั้วเดียวกับโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีค่ะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะพระราชทานนามว่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระค่ะในวันที่ห้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าจนถึงปัจจุบันค่ะ และนี่นะคะคือหอพักพุทธชินสีนะคะเป็นหอพักประจำวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระนะคะเป็นหอพักที่นักศึกษาและบุคลากรทุกท่านนะคะให้ความเคารพและกราบไหว้บูชาค่ะ
ต่อมานะครับมาพบกับหอประวัติศาสตร์การศึกษาการผดุงครรภ์แห่งประเทศไทยของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระครับ
เชิญชมบรรยากาศภายในหอประวัติศาสตร์ของเรากันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องเรียนภาคทฤษฎีนะคะโดยนักศึกษาทุกชั้นปีนะคะจะใช้ห้องเรียนในการเรียนภาคทฤษฎีค่ะและนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งนะคะจะใช้ห้องเรียนภาคทฤษฎีตลอดทั้งปีการศึกษาค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องฝึกปฏิบัติการพยาบาลขั้นพื้นฐานนะคะโดยการปฏิบัติการพยาบาลขั้นพื้นฐานของเรานะคะก็จะมีการใส่สายให้อาหารการใส่สายสวนปัสสาวะการดูดเสมหะการฉีดยาการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำและต่างๆอีกมากมายค่ะโดยห้องนี้นะคะจะมีอุปกรณ์ต่างๆและหุ่นจิมจำลองนะคะเพื่อให้น้องๆที่ขึ้นฝึกทุกคนนะคะได้มาทดลองใช้และทดลองปฏิบัตินะคะก่อนขึ้นไปเจอผู้ป่วยจริงบนวอร์ดนะคะ
ต่อมานะครับก็จะเป็นห้องปฏิบัติการผู้ป่วยวิกฤตเสมือนจริงสมรรถนะสูงนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าห้อง simulation นะครับซึ่งน้องๆนะครับจะได้เรียนในวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่สองในชั้นปีที่สามนะครับซึ่งห้องนี้นะครับก็จะทำให้น้องนะครับเห็นภาพที่เสมือนจริงของผู้ป่วยนะครับในภาวะกึ่งวิกฤตและก็ภาวะวิกฤตนะครับซึ่งจะทำให้น้องนะครับสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ในการทำบนห้อง simulation นี้นะครับไปใช้บนวอร์ดได้ครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นห้องปฏิบัติการการพยาบาลผดุงครรภ์และมารดาทารกนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับก็จะทำให้น้องๆนะครับได้ฝึกการทำคลอด การพยาบาลเด็กนะครับ แล้วก็อาบน้ำทารกนะครับ
ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้องปฏิบัติการพยาบาลเด็กค่ะ โดยเรานะคะจะเรียนปฏิบัติการพยาบาลเด็กตั้งแต่อายุ สาม เดือนถึง สิบห้า ปีค่ะ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาค่ะสำหรับน้องๆนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ โดยจะทำให้น้องๆนะคะ เห็นภาพร่างกายและระบบต่างๆของคนเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับห้องนี้ก็จะประกอบด้วยโครงสร้างกระดูกกล้ามเนื้อ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ครับ
ต่อมานะครับก็มาพบกับห้องสมุดของวิทยาลัยของเรานะครับ โดยหนังสือของเรานะครับก็จะแบ่งจำแนกออกเป็นรายวิชานะครับ อย่างเช่น วิชากายวิภาคศาสตร์นะครับ การพยาบาลผู้สูงอายุ การพยาบาลผู้ใหญ่ การพยาบาลเด็กเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับก็มาพบกับมุมอ่านหนังสือของวิทยาลัยเรานะครับ ซึ่งห้องสมุดของเราก็จะมีมุมอ่านหนังสือ หรือห้องสำหรับทำงานที่อาจารย์มอบหมายครับ ต่อมานะครับก็มาพบกับห้องประชุมกลุ่มย่อยนะครับ ซึ่งมีไว้ให้นักศึกษานะครับ ร่วมกันทำงานกลุ่มครับ
ค่ะ นอกจากห้องประชุมกลุ่มย่อย นอกจากสองห้องนี้แล้วนะคะ ยังมีห้องประชุมกลุ่มย่อยอีกหลายห้องนะคะ ไว้ให้บริการนักศึกษาทั้งในและนอกเวลาด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องสโมสรนักศึกษาค่ะ โดยวิทยาลัยของเราจะแบ่งเป็นสองสโมสรนักศึกษานะคะ นั่นก็คือสโมสรนักศึกษา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระค่ะ จะเป็นสโมสรที่คอยจัดงานประสานงานและทำกิจกรรมภายในวิทยาลัยนะคะ คอยโครงงานกับนักศึกษาทุกชั้นปีและอาจารย์ทุกท่านค่ะ
ครับต่อมานะครับเป็นสโมสรโรตาแลกวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระเป็นสโมสรที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ เป็นสโมสรที่ทำกิจกรรมกับภายนอกนะครับ ตามรั้วมหาวิทยาลัยในสโมสรโรตาแลกต่างๆนะครับ อาทิเช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับก็จะเป็นการพัฒนานักศึกษาของเรานะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ และห้องนี้นะคะก็เป็นห้องของชมรมดนตรีไทยค่ะ หากน้องๆคนไหนนะคะ มีความสามารถหรือมีความสนใจนะคะ ในเรื่องของดนตรีไทยนะคะ ก็สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นห้องของชมรมดนตรีสากลนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับนักศึกษานะคะ ที่มีความสนใจนะคะ ในเรื่องของการเล่นดนตรีนะคะ ก็สามารถมาฝึกซ้อมที่ห้องดนตรีนี้ได้ค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะคือห้องกีฬานะคะที่ทุกคนนะคะสามารถลงมาร่วมกิจกรรมในการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะแล้วห้องนี้นะคะก็เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ที่ใช้สำหรับในการรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ และห้องอเนกประสงค์นี้นะคะ ก็ยังมีตู้เย็นนะคะสำหรับนักศึกษาทุกชั้นปีค่ะ แล้วก็ยังมีห้องครัวนะคะ เอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาค่ะ ค่ะ และนี่นะคะเป็นลานนพรัตน์วชิระโรมณีค่ะ เป็นลานที่เราใช้ทำกิจกรรมร่วมกันทุกชั้นปีค่ะ
ค่ะในส่วนลานด้านหลังนะคะ เป็นลานมินิฟอเรนไนติงเกลนะคะ ที่จะใช้ประกอบพิธีที่พี่ปีสองนะคะรับรับหมวกนะคะ และพี่ปีสามปีสี่รับแถบหมวกค่ะ
ครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องแนะแนวและห้องให้คำปรึกษานะครับสำหรับนักศึกษาที่มีข้อสงสัยอยากได้คำแนะนำจากอาจารย์นะครับ สามารถมาใช้บริการห้องนี้ได้ครับ และนอกจากนี้นะครับห้องนี้นะครับโซนด้านหลังนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหนังสือและก็เก้าอี้นวดผ่อนคลายครับ ครับห้องนี้นะครับจะจัดไว้สำหรับอาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษานะครับ ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ มาปฏิบัติศาสนกิจประจำวันที่นี่นะครับ โซนด้านหน้าจะเป็นโซนของเพศชายนะครับ ส่วนโซนด้านหลังจะเป็นโซนของเพศหญิงครับ
ค่ะ และนี่นะคะเป็นหอพักของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระค่ะ ซึ่งเป็นหอพักหญิงนะคะ ซึ่งเรียกว่าหอจันทร์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องของพี่บุคลากรของทางหอพักนะคะ ซึ่งหากนักศึกษาคนไหนนะคะ มีปัญหานะคะ ก็สามารถมาติดต่อนะคะ กับพี่บุคลากรที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะในส่วนของชั้นที่สามนะคะเป็นชั้นหอพักของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะในการอยู่ร่วมกันนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องรวมนะคะ ที่นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจะอยู่รวมกันนะคะ เพื่อปรับตัวในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะ เป็นห้องของนักศึกษาชั้นปีที่สองนะคะ โดยมีทั้งหมดหกเตียงด้วยกันค่ะ
และนี่นะครับก็คือหอพักนักศึกษาชายนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบ้านแจ่มครับ ภายในบ้านก็จะประกอบไปด้วยห้องห้องต่างๆนะครับ ภายในห้องก็จะอยู่กันประมาณ สองถึงสาม คนครับ และภายในห้องนี้นะครับก็คือห้องนอนครับ ภายในห้องก็จะประกอบไปด้วย ตู้ตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือ แล้วก็เตียงนอนครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนสำหรับพักผ่อนนะครับ เป็นโซนสันทนาการเอาไว้สำหรับอ่านหนังสือดูทีวี หรือว่ารับประทานอาหารนะครับ ไว้สำหรับพักผ่อนเวลาเรา ลงมาจากการเลิกเรียนนะครับ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็สามารถมาพักผ่อนภายในบ้านได้นะครับ
ค่ะในส่วนของหอพักเรานะคะ ก็ยังมีห้องพระนะคะ ที่นักศึกษาทุกคนทุกชั้นปีนะคะ จะลงมาสวดมนต์นะคะ ในทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ เวลาสองทุ่มค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการแนะนำวิทยาลัยของพวกพี่ๆ
น้องๆพร้อมที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับพี่หรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไว้เจอกันนะคะ
ไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย